เอาไม่รู้ดิ
เออโห
ก็เห็นยีนมันล่าสี
มึงไม่รู้เรื่อง
กูนึกว่าใบหยกรับจ็อบทาสีบ้าน
<laughs> แม่ โอ้โห ก็ทุกคนที่มางานก็ฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ด้วยเข้าไปดู
ใช่ครับนี่คือพลังสำคัญพี่น้องชาวขอนแก่นครับถ้าเกิดทุกท่านที่มา
ใช่
งานในวันนี้แล้วก็อุดหนุนสปอนเซอร์
เนี่ย ใช่
ไม่ต้องเสียสตางค์หรอก
ใช่ครับแค่เข้าไปเนี่ย
add เพจเขา add ไลน์เขา
กดไลค์หน่อยนึง
กดไลค์เพจเขาเพราะเขามี
อ่า
KPI ที่ดีเขาก็จะบอก
ใช่
streetdoc พวกเรามาครับว่าเฮ้ยงานปีหน้าจัดเมื่อไหร่เอาเลย
เอาเลยเอาเลยผมชอบมาก
คนขอนแก่นชอบดีอะไรอย่างนี้นะครับงั้นก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ของพวกเราด้วย
ใช่ เออ ใช่ครับ
นะครับ
โอ้โหวันนี้คนเยอะจริงๆนะพี่โก้
ฝากด้วยฝากด้วย โอ้เยอะฮะ
เยอะมาก
มาเมื่อกี้คุยกับอพปล
ข้างหน้า
ทางด้านหน้า
ฮะ
ของเจ้าของตลาดบล็อก 62หางแถวตอนนี้ยาวไปถึงนู่นนะฮะสกลนครฮะ
ครับ สกลนครเลย
ครับ
มางานเราเหรอครับ
10 ล้อคว่ำ7คันครับ
ชื่นใจครับ
ไอ้เหี้ยไม่ได้หาแต่ได้อมยิ้มเว้ย
นั่นแน่ ไอ้นี่น้องเขาขำใหญ่เลย
ไม่รู้อ่ะกูเอามุมปากไว้ก่อน เฮ้ยเงียบเว้ย
<laughs> เออ
ท่านเจ้าของตลาดมา
ไหนวะ
นั่นไงตีถ่ายอยู่ข้างล่าง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ท่านเจ้าของตลาด ท่านส่งมาถ่ายคลิปพวกเรา
ใช่
ดูแลตลอด
เขาบอกว่าน้องบอกว่าดูยืนเฉยๆก็เป็นเจ้าของตลาดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
คนฝักใฝ่เลยว่ะ
คนขอนแก่นนี่น่ารักนะ
น่ารักนี่
ยิ้มตลอดเลย
นี่ว่าจะกลับไปกรุงเทพจะไปสักข้างหลังละ
สักว่า
I love ขอนแก่น
นี่สาธุมึงไม่สักจริงนะ <laughs> ไหนไหนไหนเนี่ยเหรอคนนี้เหรอเต้นเก่งเหร้อ
อันไหน เต นเก่งคุณรู้ได้ไง
รู้ได้ไง
เคยเห็นเหรอ
เคยเห็น มึงก็ถ่าย TikTok ไปเรื่อยเนี่ย
มึงถ่าย TikTok ไปแล้ว
เออ